อ่ะวันนี้นะครับเราจะมาหนึ่งคำถามนะครับกับนาฟอยุธยานะครับผม
ครับผม
อ่ะนาฟครับวันนี้พี่มาถามคำถามที่เจอบ่อยมากเลยใน Facebook ลูกค้าบอกว่าอยากใส่ชุดคลัตช์
ครับ
คราวนี้เนี่ยอยากใส่เป็นตัวก้อนทองแดงแหละ แต่กลัวมันแข็งเลยจะใส่เป็นผ้า ก็เลยมาถามนาฟว่าไอ้แผ่นก้อนกับแผ่นผ้าเนี่ยความแข็งความนิ่มมันต่างกันเหรอ
อืม อ่าอธิบายอย่างเงี้ยนะครับก้อนกับผ้าเนี่ยความแข็งเนี่ยเท่ากันเลย
อืม อืม
นะครับเท่ากันเลยแต่ว่ามันจะมีเขาเรียกว่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลงของการใช้งานแล้วกันก็คือบางคนเนี่ยไปไปขับรถไปลองขับเพื่อนคลัตช์ทองแดงจากจากที่เจอเลยนะไปขับอาอายุการใช้งานสักประมาณห้าเดือนนะครับ
อ่ะ
ทองแดงจะรู้สึกแข็งกว่าแต่จริงๆอะมันเกิดจากการสึกหรอของไฟวิวแล้วก็หวีคลัตช์ครับ
อืม อืม
แต่ผ้าผสมเนี่ย มันจะไม่ได้กินเนื้อหวีกับไฟวิวเหมือนกับทองแดง
อ่า
อ่าแต่ว่าต้องบอกว่าแต่ถ้าเป็นรถที่มาใส่พร้อมๆกันเนี่ยระหว่างผ้าผสมกับทองแดงนะครับอันนี้ฟันเลยก็คือเท่ากัน
อืม รถมาใส่วันนี้พร้อมกันเลยความแข็งออกไปเท่ากันแต่พอใช้ไปสักประมาณสามเดือน
ใช่ เท่ากันใช่ครับ สามเดือน
ตัวก้อนทองแดงอย่างที่บอกมันกินเหล็กหล่อกินไฟบินมากกว่าทำให้เล็บมันเชิดกว่าใส่ไปสักพักมันก็เลยจะแข็งกว่าผ้า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับถูกต้อง
อ่าเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคำตอบที่ถูกต้องคือความแข็งมันไม่ได้อยู่ที่แผ่นมันอยู่ที่หวีคลัตช์
ใช่ครับมันอยู่ที่หวีใช่ครับมันอยู่ที่หวีครับ
ถ้าเลือกหวีคลัตช์ที่เป็น step เดียวกันก็แข็งเท่ากัน
ใช่ครับถูกต้องครับ
โอเคได้ครับผม